ดูดิหันไปทางไหนก็เจอภูเขาอ่ะ เดี๋ยวเราแวะกินเฝอก่อนโอ้มีทุเรียนด้วยเนื้อย่างหมูย่างบ้านปอเรียกขนมนางเล็ด
เชียงขวางเจ้าเออ
เส้นเชียงขวางทำมาจากข้าวไก่น้อยด้วย
เชียงขวาง ใช่ชอบมากเพราะว่าเส้นไม่ต้องลวกเทน้ำแล้วก็สุกเลย
ใส่พริกกันเลยบีบมะนาวหอมมาก อันนี้ปอสั่งเป็นเฝอขาลายนะกินคู่กับพริกจิ้มกะปิ
กินแข่งกันบอก
โอ้ดังใน TikTok บ่สูตรทางไหนค่ะเดี๋ยวเอาไปลองใครแผ่นหลวงพระบางเอาเจียวหลวงพระบางเอา
สวยทั้งขาไปขากลับครับ
สวยจริงๆร้านมือถือแถวนี้มีแต่ร้านใหญ่ๆอ่ะเป็นไงพี่อุ๋ย happy ไหมทริปนี้
happy มาก
คนลาวยังน่ารักเหมือนเดิมยังมีอาหารท้องถิ่นให้เราได้ลองชิมอีกเยอะเลยอ่ะเจอกันทริปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับไทยแล้วเดี๋ยวไปลาน้องๆก่อนแล้วเดินทางกันจ้า มาเป็นมวนได้ไหม ค่ะมดแดงแหมเกรงใจ
บ่เป็นหยัง
<laughs> เนี่ยน้อง
อันนี้ทอน30,000
เอา
โอเค
ใส่ทิปเอาใส่ทิปเลย
เส้นนี้เล็กเดี๋ยวใส่นี้เล็กเลย
เลย
เอาใส่นี่เลยโอ้ยลืม <laughs> เป็นแชร์เลย
ใส่ เป็นยังอีก 10,000
เอ๊ะ
โอเค
มากหลายอยู่นี่มวนหลาย
ขอบใจได้
มวนจะมาอีก
เดี๋ยวมาอีก
เดือน
เด้อ
6มาเงาะยังบ่ทันสุกดีเดือน7สุกหลายล่ะเดือน8ค่อยๆใกล้สิหมดแล้ว
เดือน 7เดือน 8จะมีเงาะผลไม้ตามฤดูกาลเรามาหน้านี้ก็ได้กินไข่มดแดง
มี ประมาณเดือนใดเนาะมีลิ้นจี่
อ๋อมีลิ้นจี่อีก
มีเงาะมีลิ้นจี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวสิโทรมาถามดอกว่าสุกหรือยัง
มี WhatsApp ไว้ดอกบ่
เอา WhatsApp ไปก็ได้
อัน
เอาท้ายไว้ลูกท้ายลูกไปดีกว่า
เอาตรงนั้นก็ได้อันนั้นเบอร์คนอยู่เคาน์เตอร์นี่
อ๋อโอเค
อ๋อน้องผู้ชายนะ
เลย
น้องผู้ชายเมื่อกี้
ขอบใจ
ขอบใจ
พบกันใหม่โอกาสหน้าเลยขอบใจ
มากหลายเด้อ
เดี๋ยวมากันอีก
มาอีกแน่นอนประทับใจทุกอย่างบรรยากาศดีน้องๆน่ารักห้องสะอาด วิเราไปกินเฝอกันเปล่า นี่หรือเปล่าต้นเงาะ ใช่เงาะโอ้เงาะเต็มนี่เลย โอ้ ฝั่งนี้ก็น่าจะเงาะโอ้เงาะจริงๆโอ้ มีหลายต้นเลยอ่ะอุ้ยนั่นเริ่มออกดอกแล้วนั่นมะนาวเขาก็กำลังออกดอกเยอะแยะเลยบาย
ขวานะอยู่ขวานะอุ๋ย ต้องบอกตัวเองก่อนทางออกมาข้างนอก ขวาไว้ขวาไว้
แข็งแรงเนาะ
จักรยาน ขี่จักรยาน
ปั่นจักรยานอย่างเงี้ย
ก็สนุกเหมือนกัน ลองลงเลยไป ครอบครัวเราเขาลงไปข้าง
สวนอาหารไทย ยังไม่เปิด
มีแต่ป้ายนะ
ยังไม่เปิดร้านหรือเปล่า
ไม่เห็นเปิดเลย
โอ้บ้านนี้วัวเต็มเลย เอ้ย
แล้วเรามันหนักอะมันโยกแรงมากเลย
เมื่อวานนี้ขี่มอไซค์สนุกมากเลยเนาะ
สนุกสิมอไซค์มันคล่องตัวกว่ารถยนต์ไง
ใช่มันซิกแซกแล้วก็แบบจอดอะไรอย่างเงี้ยมันจอดได้บ่อยๆอ่ะขี่มอไซค์มันจอดง่ายไงไม่ต้องหาที่จอดยาก โอ้ขายอะไรเนี่ยขายเสื้อผ้าโอ้โห รถเราอายเลยอ่ะเพราะมอไซค์คนได้เยอะมาก คนก็มานั่งเรือกันแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่แดดมันดีแล้วเนี่ยฟ้าสว่าง ชมวิวสวยแบบเนี้ย คนที่นั่งในเรือลมมันเย็นมากนะในร่องน้ำตรงเนี้ย ขี่ไปแล้วก็ปะทะลม หลังนะ
ฮึบ โอ้โหเสียงน่ากลัวจัง โอ้โห ภูเขา ล้อมรอบ สวยมากเลยอ่ะอู้ลมเย็นมาก รถไหมมีรถไหม สะพานอันนี้ต้องผัดกันนะ
ถึงเราถึงเราถึงเรา
ต้องผัดกันไป ไปด้วยไปด้วย ขัวน้ำซอง ดูดิหันไปทางไหนก็เจอภูเขาอ่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ภูเขาทั้งหมดเลยอ่ะ เอา ตลาด
ไปถึงนี่
ผลไม้ มะม่วง ส้ม เดี๋ยวเราแวะกินเฝอก่อน เฝอแซ่บๆมีที่จอดไหมเนาะ เหมือนคันนั้นกำลังจะออก อ๋อได้จอดได้เฝอแซ่บ อาริยาลาบแกงโอ้ยหอมมาถึงนี่เลย ผลไม้เยอะแยะเลย โอ้มีทุเรียนด้วย เนื้อย่างหมูย่าง มีขนมแบบนี้ด้วย ขนม บ้านปอเรียกขนมนางเล็ด สบายดีเอาเฝอขาลายสองค่ะมีหมูกรอบด้วยนะ
กำลังใส่น้ำเลย
โอ้อันนี้เส้นก็บ่ต้องลวกคือกันเนาะ
เสียงขวางเจ้า
เออนี่แหละ
เส้นเชียงขวา
เสียงขวาง
ง
เป็นข้าวไก่น้อยนะ
แมนแมน
โดยทำมาจากข้าวไก่น้อยด้วย
ข้าวไก่น้อย
ใช่ชอบมากเพราะว่าเส้นไม่ต้องลวกเทน้ำแล้วก็สุกเลย
มันจะอ่อนนุ่ม
เห็นเธอแหลกเอ้ยถามมันคือบ่ลวกครับคือเทน้ำเลยพะนะ <laughs> อย่างบ่สุกตอนแรกดีใจได้กินเส้นเชียงขวางเลยโอ้โห
ขอบใจ
เป็นที่พิเศษมากไม่ต้องลวกครับเทน้ำแล้วก็สุกเลย
หอมมาก ใส่พริกกันเลย โบ๊ะลงไปเลย พริก บีบมะนาว น่ากินมาก เราเป็นเส้นเล็กเส้นแบบเส้นเชียงขวางอ่ะเส้นแบบนี้คือไม่ต้องลวกใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วกินได้เลยอ่ะชอบมากเส้นแบบนี้มีมะเขือเทศมีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นหรือหมูยอเนี่ยไม่แน่ใจนะ อันนี้ปอสั่งเป็นเฝอขาลายนะ อร่อยเหมือนเดิมเส้นดีมากเส้นเล็กนุ่ม เนื้อเขาก็ดี แจ่วจิ้มผัก หวานหวานนัวนัวมันถั่วลิสง
ดูผักดิ
พริก กะปิใส่ในพริกเข้าไป กินคู่กับพริกจิ้มกะปิ ผักกาดกำจิ้มเข้าไป จิ้มแจ่ว พริกจิ้มกะปิ นี่แจ่วจิ้มผักเขาแบบ นัวถั่ว รสชาติจะออกหวานหวาน กินผักกระบอก
หมดละ เดี๋ยวถั่วมันหวาน
รายเงินค่ะ
นี่คุณแล้วโทรนะ อ้าวผมมาเที่ยวอีกมันบอกเดี๋ยว
<laughs> เลย
จะถ้วย
สองถ้วยค่ะขอบใจขายดีเด้อ
เมี่ยงขอบใจเจ้า โดยขอบใจเจ้า
ไป อิ่มอร่อยไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนไหมจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นทางด่วนนะจ๊ะเดี๋ยวไปหาเติมน้ำมันก่อนโอ้ตรงนี้คือเส้นถนนคนเดินนี่
น้ำมันไม่น่า ใช่
เนาะ
ตรงร้านเฝอนั่นแหละ
ตลาดกลางคืน อ๋อเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม นี่ปตท. พอดีเลยเราตรงไปก็เป็นทางออก
เติมน้ำมันก่อน
ไปทางด่วน
เติมน้ำมันก่อน
กาส่วนเราเติมกาส่วนใช่ไหม
อือฮึ
19,000กาส่วน19,000เราเอาเท่าไหร่ดี
600,000เท่ากับ1,000 บาท
เอา600,000แล้วกันสบายดีเอา600,000ค่ะอ๋อขอบใจ600,000กีบ
โอเค
ประมาณ 1,000 บาทไป เติมกาแฟหน่อย
โอเค
มีอเมซอนพอดี
เติมพลังงานให้คนนะครับทีนี้ลดแล้วก็คนนิดนึง
เอ้ยเราต้องจอดนู่นอันนี้
อันนี้กว่า
เลดี้ อย่าบอกนะว่าเหมือนเดิม
เติมชามะนาว
<laughs> เพิ่มน้ำผึ้งเนาะ สบายดีอเมริกาโน่ เย็นแก้วหนึ่ง โดย ขอบใจเด้อ
โดยใจ
เอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะเติมเพิ่มใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เติมเพิ่ม กูไม่พอกูไม่พอ
อ่ะ พี่อุ๋ยขี้เกียจแวะ ขี้เกียจแวะอีกรอบเติมไปรวดเดียวเลยถึงบ้านเลยโคราชเลยอ่ะสรุปเอาเพิ่มเท่าไหร่จ๊ะ
ล้านหนึ่ง
1 ล้านเลยเอาอีกล้านหนึ่งเนาะ
ประมาณ
โอเค เต็มบ่ เต็มถังแล้วได้แค่600,000
เอ้า
<laughs> ล้นถังล้นถังโอเค700,000แล้วกัน ได้บ่ <laughs> โอเค700,000ขอบใจเด้อ ขอบใจ ไปยาวไปเลยถึงโคราชแน่นอนนี่ตรงที่ขาเข้ามาที่เราเห็นเขาขาย ของแห้งอ่ะ
ของฝากดูร้านไหนดี
ของฝาก น่าจะเป็นพวกปลาแห้งร้านไหนก็ได้เอาที่จอดแบบปลอดภัยอ่ะ เหมือนกันเลย เขาขายเหมือนกันหมดเลยเฮ้ร้านนี้ก็ได้จอดปลอดภัยดีสบายดี มีอย่างขายนี่
ว่าจื่อนางก็บักเคย
อ๋อเคยเบิงบ่
อ๋อ
<laughs> เจียวปลาบ้ำคืออะไรอ่ะ
แม่
โอ้ดังใน TikTok บ่
แม่นแล้ว
ไหน
ร้านนี้เลยบ่
อืม
เออ
แจ่วปลาบ้ำ
แม่นแหละ พุ่งตองลองอันนี้เออลอง
ปลาบ้ำคือปลาอย่างเป็นชื่อพันธุ์ปลาหรือว่าชื่อปลา
แม่นแล้วเป็นปลาเฮากินเป็นปลาตัวน้อยๆเพื่อให้เฮ็ดเป็นมีปลาที่แซ่บ
อ๋อเป็นชื่อพันธุ์ปลาแจ่วปลาบ้ำเดี๋ยวเอาไปลองเป็นสูตรทางไหนค่ะหัวพัน สูตรของหัวพัน
สูตรหัวพันแม่นแล้ว
โอ้สูตรของหัวพันเลยนะ
แม่นแล้ว อันดับหนึ่งส่วนหลายเขาส่งแต่แบบอันเป็นเจ้าเมืองเจ้าอันใดกินเจ้าแกง
เอาไปลองเอาไปลอง
ดัง
โอ้ร้านดังร้านดังเอาไปลอง
อืม
เท่าไหร่ค่ะกระปุกเท่าไหร่
กระปุกหนึ่ง150,000
150,000ไปลอง
ย่างแต่ห้าปุกนี่จะขายดี
โอเคเอาไปลอง
อืม
มีอย่างอีก
นี่อันนี้เป็นแจ่วปลาแดกเนาะแจ่วปลาแดกทรงเครื่องอันนี้ของเฮาเฮ็ดเองอันนี้มีซิมพร้อมตัวนี้เราเป็นส้มปลาโดสด
เจียวปลาแดก อันนี้อย่าง
อันนี้เป็นส้มปลาสะดุ ให้ซิมเบิ่งก็
ส้มปลาชะโด
แบบแม่นแล้วซิมเบิ่งก็ได้
ปลาชะโด
เอาไปเฮ็ดอีหยังกินอันนี้
เอาไปเฮ็ดทอดใส่ไข่ก็ได้หรือมักดิบกินดิบก็ได้
หอม
หอมก็กินก็หอมแล้ว
หอม
อืมแตะน้ำซิมเบิ่งก็ได้
หอมขายเท่าไหร่
ตัวนี้ก็กับขายกับหนึ่ง200,000
200,000
ถ้าเอาและก็ลดให้
โอเค โอเคเอาไป
ยังบ่ได้ขายเครื่องเลย
โดย
ตัวนี้เลยเป็นแจ่วปลาแดกเนาะแล้วจะแจ่วแมงดา แจ่วแมงดาก็มี แจ่วมะแขง
อันนี้ปลาแดกเนาะปลานี่อันหนึ่ง
เอา
อันนี้ก็ซื้อ
โดยเอาอีหยังโอ้ไข่แผ่นหลวงพระบางเอาบอ
กับไข่แผ่นหลวงพระบางอันนี้ละเป็น อันนี้ขายถุง100,000ตอนนั้นละถุงหนึง50หลวงพระบางอันนี้
โอ้เจียวหลวงพระบางเอา
แม่นแล้วอันนี้แจ่วบองหลวงพระบาง
เจียวหลวงพระบาง
อืม
อันนี้ใส่หนังบ่
แม่นแล้วเอาใส่น้ำ
ใส่หนังเนาะ โอเคเอานี่ด้วยแล้วก็เอาไข่
อันนี้ประเภทปลาแห้งไปเอ้อไปทอดเป็นนอนและปลาทรงเครื่อง ปลาเนื้อดีเป็นปลากระโถงก็มีค่ะ
อันนี้หอมมากเนี่ยปลาอะไรนะอันนี้ปลาอย่างเกาะ
อันนี้เป็นปลาโด
ปลาโด
แม่นอันนี้น่ะเป็นปลาตอง
ปลาชะโด
อู้
คนไทยเขาเอาไปไทยแล้วเอาตัวใหม่ๆแล้วนี้เป็นสามมือเป็นกินสามมือ
อันนี้เป็นระบอหรือว่า
อันนี้ยังตัวใหม่ยังไม่ได้
ต้องใส่ตู้เย็นตลอดบ่
โบไปว่าเฮาอยากเป็นตัวใหม่เฮาใส่ตู้เย็นแล้วเป็นตัวใหม่ตลอดถ้าปะไอ้นอกแล้วไปย่ามันสมอันนะ
อ๋อถ้าอยากกินส้มๆก็เอาไว้ข้างนอกแล้วก็
แม่นแล้วตื่มสัก
สักวันหนึ่งบ่
2 วัน
ให้มันเปรี้ยว2 วันนอกตู้เย็นเนาะเปรี้ยว
แม่นแล้วเออสมน้อยนึงละเอาไปกินได้เออ
เอาไปลองเอาไปลอง เอาอันนี้ด้วยอัน
ต้องกินเลยกินได้มื้อนี้มื้ออื่นอันนี้ละเต็มมื้ออื่นมื้อฮื้อเป็นสองสามมื้อเป็น
เอานี่เอานี่ดีกว่าเผื่อวันนี้ยังไม่ถึงบ้าน <laughs> เผื่อแวะเวียน
อืม เออ เออ
ใส่ตู้เย็นไปเนาะ
เออ
อันนี้ปลาตองอันนี้ปลาโด
อันนี้เราเป็นส้มปลาน้อย
อ๋อส้มปลาหน่อยโอ้ยมีหลายปลาเลยเนาะ
แม่นแล้วตัวนี้ใครแพงถ้าเอาสองถุงเฮารุดให้
เอาสองถุงก็ได้
รุดเออรุดให้เขาเอา
เป็นเท่าไหร่
เพราะว่าเคยเห็นอยู่เฟซมันบอกเขาลงมักลง
อ๋อเคยเบิ้ง <laughs> ขอบใจ
อ๋อไอ้เบิ้ง
FC
โอ้ขอบใจหลายๆโอ้ยอันขอโทษเด้อหนาเหมือนกันเลย
เป็นคู่แฝดจ้ะ
แฝดวอมาแล้วเหมือนหนาเหมือนกัน
แฝดเลยแหละ แฝดเลย
เหมือนมากอะเนาะ
แม่นยังบ่ได้เงินเฮาก็จะได้เงินมัน
อันนี้มีลูกสองคนนี่ก็สองคน
อ๋อสองคนเหมือนกันเป็นแฝดบอลูกบ่แฝดเนาะ
แต่เขาว่าโอกาสเจ้าเป็นลูกแฝดที่มีคือกัน
เออขอบใจเด้อ
เป็น
แม่น
ขอบใจ
ถ้ามีต่อหน้าก็จะมี
ถ้ามีอีกอะ
ขอบใจ
ลูกคู่แฝดนะ
3 4 5 6 600,000 อ๋ออยู่
เอา
อ๋อมีเห็นอยู่
แถวปั๊มก็มี
แม่น
ขายของฝากคือกันขายเครื่องฝากเห็นอยู่
อ๋อ โอเคอยู่แถว
เป็น 600,000
ถ้าใครกลัวมาหาไม่เจอก็ใกล้ๆปั๊ม
เอาแจ่วปลาแดกเซอร์ได้บ่แจ่วปลาแดก
หาเจอ เอาไป700,000เลยแต่แม่ค้าแถมใหญ่เลยอ่ะแถม <laughs> แถมใหญ่เลย แม่ค้าแถมใหญ่เลย
ใจครับ
แม่
เคยดูจริงนะเนี่ยเคยดูจริงว่าเรากินแซ่บนะ
แม่ แม่เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บมันละว่าน้ำลายออก
ทำไรอ่ะ เดี๋ยวเอาอันไหนต้องใส่ตู้เย็นเอา
มาก็มาเลาะหากินอาหารนี่แหละ
อันตัวนี้นะสมมุติอันไปไทยวะอยู่ลาวอะ
อันใส่ตู้เย็นแยก ไปไทย
เออสมมุติไปไทยมาฮอดตอนนี้แล้วถ้าบ่อยากผสมแล้วก็เอาไว้ตู้เย็น
เดี๋ยวใส่ตู้เย็นเลย
เรามีตู้เย็นอยู่
ตู้เย็นเลยแล้วไปฮอดพุ่นหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยคือ2วัน 3
โอเค อันนี้พี่อุ๋ย
จะได้แยก
วันจึง
เอาไปใส่
เข้าตู้เย็น
จะกินเออ
ตู้เย็นเลย
เขามีตู้เย็นมานำแค่ตู้เย็นเลย
นะเออแต่ว่าไปฮอดพุ่นถ้าจะกินเราบ่ต้องใส่ตู้เย็นปะก่อนมื้อหนึ่งสองมื้อมันจึงสมเด้อ
โอเค มักเปรี้ยวสองมือเลยเนาะ
เออแม่นแล้วมันส้มอ่อนๆแต่ตัวนี้ถ้าบ่มักส้มแล้วมาแล้วกินเลยถ้ามัก
โอเค
บ่มักส้มแล้วเอาไว้ตู้เย็นเพราะว่ามันพอดีส้มอ่อนๆนิดนึง
อ๋อโอเคไปถึงก็สุ่มพอดีอันเนี้ย
ไปที่ไหนก็ได้มั้ง
มีหลายร้านนะตรงเนี้ยเป็นแถวเลย
แม่น
ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ร้านเยอะ
เยอะนะที่มีร้านเดียวนะ อันนี้เป็นร้านนางล่าครับร้านคู่แฝด
ร้านนางล่า
แม่นเลยได้ไปมาอุดหนุนเด้เป็น
คู่แฝดคู่แฝด
700,000 เนาะ
700,000 กีบแม่นเฮาอยู่ทางนี้
นับก่อนเด้อ
4 5 6 7เอออ่ะแถมให้เออ
เอาแถมน้ำอีกเอาขอบใจโอ้
เด้อ นะ แม่คิดนำใจเนาะ
โอ้ยเอาน้ำเปล่าก็ได้เอา
ขายดีขายเหมือน
ไปเออ
น้ำเปล่าเกรงใจเกรงใจพอแล้ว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 
ขายดีขายเหมือน
ไปหนีขึ้นรถแม่ค้าจะแถม
แถมเหมือนอยู่
เอาแถมไหมค่ะ
ใจเด้อเอาขอบใจเด้อ
ขอบใจขายดีเด้อ มันจะหนีแม่ค้าขึ้นรถแถมหลายเกรงใจเดี๋ยวรอพี่อุ๋ยเอาปลาไปใส่ตู้เย็นอยู่ มีหลายร้านเลย เลือกได้เลยฝั่งทางนู้นก็มีแม่ค้าน่ารักทุกร้าน ทิพาวันเมื่อกี้เนี่ย อ่านไม่ทัน มีหลายร้านเลย
มาแบบร้าน
แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสทุกร้านเลยอ่ะ เออดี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 ตรงข้ามก็มีอีกนะอยู่ใกล้ๆตรงด่านไหม
ใช่จะเข้าทางด่วนแล้ว
ด่านทางด่วนแล้ว อยู่ใกล้ๆเลย คือออกมาจากทางด่วนเลี้ยวขวามาก็เจอเลยทางด่วนวังเวียงเลี้ยวขวามาเจอเลยทางด่วนลาวจีนนี่ไง
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย พอต้องถอดเข็มขัดแขนไม่ถึงกดบัตรกดบัตรกดบัตร
แล้วก็มีคนดูแลอยู่
กรุณากดปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตร ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอด
ไป
ไม่ถึงนะคนจอดห่างไว้เปล่า
คนอื่นฮะทางปิดนี่ ปิดไหม
ฮะ
นั่นน่ะทำไมทางเหมือนทางปิดอยู่
อ๋อ
น่าจะไปได้แหละเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเนี่ย
ก็ปล่อยบัตรได้นี่
มองเห็นเหมือนปิดอยู่ไง
เอาทำไมทางไปงั้นเดี๋ยวปิดไหม ไม่ปิดนะเขาปิดกั้นไปนู่น
อ๋อกั้นตรงไปไม่ได้อ๋อตรงไปนู่นไปหลวงพระบาง
ไปหลวงพระบาง เขาทำยังไม่เสร็จหรือเปล่า
นี่ถ้าตรงไปเป็นหลวงพระบาง อุ้ยอยากไปอ่ะ
แปลว่า เขาสร้างทางด่วนไปหลวงพระบางอยู่ใช่ไหม
เออรอนะรอใช้บริการน่าจะเร็วขึ้นอ่ะ
ถ้าไม่ผ่านภูเก้าหลักนะจะเร็วมากเลยนะ
เออต้องเร็วอยู่แล้วแหละเนาะทางด่วนอ่ะเออน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยว ทางด่วนไปหลวงพระบางเสร็จเราจะไปเลย อยากไปดูอะ ไปเวียงจันทร์
123 กิโลครับจากตรงนี้ไป
ตัวเวียงจันทร์
สวยทั้งขาไปขากลับครับ
สวยจริงๆ
เนี่ยดูเขาผ่าภูเขามาพอมาปุ๊บมันผ่ามาอีกมิติหนึ่ง ผ่าภูเขาเลยนะ
นี่ภูเขาสองลูกนี้แหละ ไม่ใช่สองลูกเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยภูเขาสองอันเนี้ยเป็นลูกเดียวกันแน่ๆเลยตรงที่เขาผ่าตรงเนี้ย
แต่มันเป็นเทือก เนี่ยเทือกเขาต่อกันหมดเลย เนี่ยซ้ายไปขวานี่ต่อกันหมดเลย
เนี่ยเห็นไหมเขาผ่าภูเขาแน่ๆเลยอ่ะผ่าล่องภูเขาอ่ะ
ระวังตามท้าย
รักษาระยะห่าง โว้ สวยมาก
กลับมาแป๊บเดียวหิวอีกละ
หิวอีกแล้ว
เออ ว้าว
โอ้เนี่ยเพราะว่าเป็นภูเขาลูกเดียวแล้วเขาผ่าแน่ๆเลย
ก้อนหินเลยนะดูเขาขุดแบบเป็น
ใช่เป็นภูเขาหิน เมื่อยห้ามขับ
คนไหนคนซ้อนหรือว่าคนขับเอาคนขับ ต้องบอกคนขับสิ โอเคนี่สว่าง
หลับตลอดทางเลย
ตีห่างเกิน
ปิ้ง 231,000
น้ำหนักเท่าเดิม
2.98 กิโล
เท่าเดิมเป๊ะ
เท่าเดิมเป๊ะ
ผมไม่กินอะไรขึ้นมาบนรถเลยเหรอ ผมไม่ได้กินอะไรเข้ามาเลยทำไมน้ำหนักไม่เพิ่มเลย อ๋อดูนี่ ตอนติดไฟแดงเห็นร้านนี้พอดีร้านสติ๊กเกอร์ คือป้ายร้านเป็นชื่อร้านเป็นภาษาลาวนะร้านจำหน่ายอะไรแต่งรถใหญ่รถลากรถบรรทุก แล้วขายสติ๊กเกอร์ด้วยดูสติ๊กเกอร์เป็น
เฮ้ยสติกเกอร์ภาษาไทย
ภาษาไทยเต็มเลย
วัยรุ่นสร้างตัว
เมียสั่งลุย
ผู้หญิงก็ซิ่งได้
อะไรนะ
อะไรอีกเมียอะไรน่ะ
เมียสั่งลุย
เมียสั่ง วัยรุ่นทำกินใจมันรักภาษาไทยหมดเลยนะน่ะวัยรุ่นสร้างตัวใจมันรักรถเก่าแล้วไงรถใหม่ผ่อนหมดยัง
มีแต่คำเท่ๆใกล้จะถึงด่านแล้ว อีก25 กิโลมันไม่ไกลเลยนะ
โหร้านมือถือแถวนี้มีแต่ร้านใหญ่ๆอ่ะ ไฟแดงอีกแล้ว นาข้าวเขียวขจี ใกล้ถึงด่านแล้วเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะจ๊ะทริปนี้ก็สนุก happy มีความสุข คนลาวยังน่ารักเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีอาหารท้องถิ่นให้เราได้ลองชิมอีกเยอะเลยอ่ะ เป็นไงพี่อุ๋ย happy ไหมทริปนี้
happy มากที่ได้กินเมนูใหม่ๆหลายเมนูนะที่ไม่เคยกิน
สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังน่าเที่ยวเหมือนเดิม
เมื่อวานเจอเด็กๆไปหากิ้งก่าชอบมากเลย
พี่อุ๋ยชอบมาก
ตามถนนเนี้ย
โอเค แล้วเจอกันทริปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย